สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายในช่วงเช้านำผ้าไหมสวยๆเป็นงานห้าตะกอนะคะ ทอยกดอกด้านในเรียกว่าลายเชิงริ้วนะคะ เป็นงานที่นิ่มพริ้วเช่นกันขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นงานห้าตะกอนะคะห้าตะกอเชิงริ้วนะคะ ราคาพูดคุยกันได้ เป็นงานที่มีความนิ่มนะคะ เอาไปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปก็สวยนุ่งสดก็สวยเช่นกัน ราคาไม่แพงนะคะ เป็นผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์เรียกว่าลายเชิงริ้วนะคะ เป็นงานห้าตะกอนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ งานด้านในนั้นจะมีการยกดอกนะคะ มีมิติด้านในอีกอาระดับหนึ่งนะคะ สวยงามราคาไม่ถึง สองพัน ยังพูดคุยได้ค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ก็มีไม่กี่ชิ้นงานสำหรับวันนี้เผื่อว่า เอฟ ซี นั้นสนใจนะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สายด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ